พูดถึงเรื่องเกี่ยวข้าวแล้วพาไปดูที่โนนสูงบ้างดีกว่าค่ะคุณปรินทร์ที่โนนสูงเนี่ยมีสีสันเด็ดเลยเพราะว่ามีหญิงคนหนึ่งแต่งชุดเป็นเงาะป่าแล้วก็ลงไปเกี่ยวข้าว
อืม ครับ ครับ อืม อืม ผมคุ้นๆเขานะ
คุ้นสิคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาขายอาหารตามสั่ง
คุ้นอืม อ๋ออ่า
ขายผัดไทย
เขาเคยไปผัดไทยงานกฐินด้วย
อ่าเป็นประจำเลยคนนี้เนี่ยใครๆก็รู้จักในแถบโนนสูงค่ะเจ๊ไพค่ะ
อื มอ่า ครับ อืม
ไปดูเจ๊ไพพาผู้สื่อข่าวไปกลางทุ่งนาบ้านพลจลกตำบลมะค่าอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา
อ่าฮะ
เจ๊ไพเนี่ยก็คือนางรำไพแชมเบอร์แลนด์อายุ สี่สิบเจ็ด ปีค่ะเป็นชาวโนนสูงพาผู้สื่อข่าวไปดูการโชว์ฝีมือเกี่ยวข้าวของเจ๊ไพเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
ซึ่งก่อนจะไปเกี่ยวข้าวเจ๊ไพก็ต้องจัดเต็มก่อนสิคะ
อืม
แต่งชุดเงาะป่าทาหน้าสีดำทาลิปสติกสีแดงแล้วก็ใส่วิกผมสีรุ้งคล้ายกับเงาะป่าในตัวละครชื่อดังที่เจ๊ไพเขาชื่นชอบมาตั้งแต่เด็กนั่นแหละค่ะ
ครับซึ่งท่านผู้ชมถ้าติดตาม KCTV ของเราจะจำแกได้นะเพราะว่าตอนงานทอดกฐินเมื่อประมาณช่วงเดือนที่แล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็แบบนี้เลยชุดนี้เลยมาผัดไทยผัดหมี่โคราช
ใช่ อ่า
นะแล้วก็โอ้โหร้องรำทำเพลงเป็นที่สนุกสนานเป็นที่ชื่นชอบของชาวบ้านนะฮะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งนางรำไพหรือเจ๊ไพที่เราเรียกกันเนี่ยบอกว่าสาเหตุที่เจ๊ไพนะต้องแต่งกายเป็นเงาะป่านะเขาบอกว่าตนเองเป็นคนชื่นชอบชุดเงาะป่ามากจึงลองแต่งกายเป็นเงาะป่าใช้สีดำนะฮะอันเนี้ยโอ้โหเจ๋งมากเลยเขาบอกใช้สีดำจากก้นหม้อกระทะมาทาใบหน้า
เมื่อก่อนตอนแรกๆใช้
โอ้โห
จากก้นหม้อกระทะแต่เดี๋ยวนี้ใช้เครื่องสำอางปกติแล้ว
ใช่ฮะ อ่าก็เรียกเสียงฮือฮาตอนนี้เป็นเครื่องสำอางใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็กลายเป็นที่ชื่นชอบของคนในพื้นที่ท่านผู้ชม
ค่ะ
และเหตุผลที่แต่งชุดเงาะป่ามาเกี่ยวข้าวในครั้งนี้นะฮะก็มีการเชิญผู้สื่อข่าวไปชมด้วยเนี่ยก็บอกว่าเพื่อต้องการให้เกษตรกรที่ขับรถผ่านไปมามีความสนุกสนานไม่เครียดจนเกินไปอืม
ค่ะ อื ม
เนี่ยฮะก็เป็นภาพบรรยากาศของเจ๊ไผ่ในชุดเงาะป่าฮะ
ค่ะ อ่า <laughs> ใครชื่นชอบตัวละครแบบไหนก็ลองไปแต่ง
น่
สร้างความสุขให้กับตัวเองก็ได้เหมือนกับเจ๊ไพนะคะ
ครับผม ครับ